ก็กรณีที่โดนมากที่สุดคือกิจกรรม ทางเพศ แล้วก็เรื่องพวกโป๊เปลือยต่างๆส่วนใหญ่โดนอะไรรู้ไหมโดนแท็ก โดนแท็กแล้วไม่รู้เรื่องว่าโดนแท็กเจอเยอะมากเพราะว่าครูแก้หลังบ้านให้นักเรียนเยอะใช่ไหมกรณีเนี้ยเพราะว่าการแท็กเนี่ยทุกคนสามารถจะแท็กใครก็ได้ที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองบางทีอ่ะเราเนี่ยก็ไปกดขอเข้ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีรายชื่อเราอยู่ในกลุ่มใช่ไหม เขาก็ add all เลยค่ะ add all แล้วก็มาโดนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเช็คแท็กไม่เป็น แล้วการแท็กเนี่ย มันไปห้ามคนอื่นแท็กไม่ได้ มันห้ามไม่ได้แต่มันสามารถที่จะปิดแท็กหมายถึงว่าแท็กอะแท็กมาได้นะแต่เราจะตรวจก่อนมันจะไม่ไปขึ้นบนไทม์ไลน์ของเรา มันจะไม่ขึ้นบนไทม์ไลน์เรานะ มันจะ ปิดรอไว้ก่อนปิดรอไว้ก่อนเสร็จปุ๊บเราต้องมาเช็คเองเราต้องเช็คมือเราถึงจะมาเช็คได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ศาสนาก็โดนค่ะอย่าไปรอ <laughs> อย่าไปรอ โดนนะโดนนะคะ เรื่องพวกนี้ มันจะมีเยอะมันจะมีเยอะ ในโซเชียลตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครเช็คไม่เป็นแล้วก็งงจิตงงใจบางคนติดแดง บางคนติดแดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกศิษย์ครูป้อมในกลุ่มปิดโดนกันหมดที่เข้ากลุ่มปิดเพราะอะไรรู้ปะ มันไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้จะแก้ได้ไงแล้วใครจะพาเขาไปเรียนใครจะพาเขาไปแก้ก็คือครูป้อมไงครูป้อมมีศาสตร์ความรู้เรื่องพวกนี้ในการที่คุณอ่ะจะทำยังไงให้ Facebook มันผ่านหรือ YouTube มันผ่านหรือแก้ Facebook ยังไงหรือแก้ YouTube ยังไงนะคะต่อไปคือถ้อยคำรุนแรงไม่ได้เลยนะจ๊ะมันดูรุนแรงอ่ะมันแบบแสดงออกแบบรุนแรงอ่ะ จะทำอะไรเขาอะไรประมาณเนี้ยนะไม่ได้เลยนะถ้อยคำรุนแรงแล้วก็เนื้อหารุนแรงอีกต่างหากนะคะไม่ได้เลยค่ะ เนื้อหารุนแรงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับไอ้พวกนี้ด้วยนะเดี๋ยวครูเล่าให้ฟังบางทีการถ่ายอาหารน่ะ Facebook จะเซนซิทีฟมาก YouTube ไม่ค่อยเป็นไรไม่ค่อยเป็นไรในเรื่องของการทำอาหารบางทีมันต้องมีปลามีไก่ มีปลามีไก่มีหมูอะไรอย่างเงี้ยแปรรูปอาหารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของเนื้อหาที่มันมีความรุนแรง อย่าคิดว่าทำคลิปอะไรก็ได้นะถ้าทำคลิปอะไรก็ได้มันก็รวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วดิ มันก็ต้องทำคลิปเพื่อกระชับว่าเราจะต้องได้เงินทุกหมวดหมู่ไม่ว่าคุณจะลงคลิปคุณก็ได้ค่าแอดคุณจะลงคลิปคุณก็ได้ยอดขายจากลูกค้ามาซื้อคุณบางคนน่ะถ่ายไม่มีคอนเซปต์อะถ่ายแบบไม่มีแนวเลือกไม่มีแนวทางจะเลือกเลย คือถ่ายทุกสิ่งอย่างที่ตัวเองทำอะแล้วบางทีมันไม่รู้ไปโดนเบอร์ไหนไงมันไม่รู้ไปโดนนโยบาย partner เปล่าวะเนี่ยชุมชนหรือเปล่าวะเนี่ยรายได้กรณีสร้างรายได้จาก คลิปหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยจาก Facebook หรือเปล่าเนี่ย จะโดนข้อไหนเนี่ยข้อใหญ่ข้อหนึ่งเลยเนี่ยโดยรวมเลยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยบางคนติดนโยบายแดงหลาเลยอย่างเงี้ยไม่ผ่าน